คลิปนี้จะมาแนะนำนะครับการสร้างเมนูนำทางนะครับ การสร้างเมนูนำทางนะครับ จากที่ผมเคยพาทำนะครับ ผมยังไม่ได้พาสร้างเมนูนำทางเนาะ ทีนี้ในการสร้างเมนูนำทางทำยังไงนะครับอันดับแรกเลยนะครับ ในการสร้างเมนูนำทางนะครับ คุณครูก็ต้องมีข้อมูลเกี่ยวกับ ตัวเมนูของคุณครูนะครับแถวๆนี้นะครับ ส่วนนี้นะครับของผมในที่นี้ผมสร้างไว้เป็นตัวอย่างนะครับ เช่นเกี่ยวกับโรงเรียนบ้านธาตุ นะครับ เพราะฉะนั้นเมนูนำทางมันจะมีอยู่ 2 แบบ แบบที่ 1 การสร้างลิงก์เมนูนำทางภายใน 2 การสร้างลิงก์เชื่อมโยงไปยังภายนอกนะครับ เราเริ่มต้นที่การสร้างลิงก์นะครับ เชื่อมโยงเมนูภายในก่อน นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็มาหน้าที่จัดการหลังบ้านนะครับ เราสร้างลิงก์เมนูภายในนะครับ เราจะสร้างเป็นหน้านะครับ เพราะฉะนั้นก็มาที่สร้างใหม่ เลือกหน้าคลิกขวาเปิดลิงก์ในแท็บใหม่ นะครับ ผมจะพยายามใช้การคลิกขวานะครับ เพิ่มลิงก์ในแท็บใหม่เอา นะครับ หน้าภายในหน้าแรกนะครับของผมที่จะสร้างก็คือข้อมูลทั่วไปนะครับ สมมติผมสร้างข้อมูลทั่วไปของโรงเรียนบ้านธาตุนะครับ ผมก็ใส่เข้าไปนี่คือส่วนหัวนะครับ ต่อมาครับ ส่วนเนื้อหานะครับ ผมก็จะก๊อปมาวางเลยนะครับ ก๊อปมาวางเลยปึ๊บนะครับ วางเสร็จแล้วนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวเราปรับแต่งที่หลังก็คลิกกำหนดเวลาเลย นะครับ คลิกตารางเวลานะครับ ทีนี้นะครับคุณครูมาที่รูปลักษณ์นะครับ แล้วก็คลิกคำว่าเมนูนะครับ หน้าที่เราสร้างเมื่อกี้คือหน้า นะครับ ก็คือหน้าข้อมูลทั่วไปนะครับ มันจะมาโผล่ตรงนี้ครับ หน้าข้อมูลทั่วไปของโรงเรียนนะครับ ผมก็ทำการติ๊กและเพิ่มลงไปในเมนูนะครับ แล้วผมก็ ลากนะครับ ลากมาให้มันเยื้องเกี่ยวกับข้อมูลของโรงเรียนนะครับ เพราะว่าข้อมูลทั่วไปของโรงเรียนเนี่ย มันก็เกี่ยวข้องกับข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียนนะครับ ผมก็ลองทำการทดสอบดูนะครับ บันทึกดูนะครับ คลิกบันทึก มาหน้าแรกนะครับ หน้าประมวลผลนะครับตอนนี้นะครับ ข้อมูลทั่วไปนะครับ ก็จะมาแล้วนะครับ ต่อไปสร้างหน้าที่2นะครับ ก็เป็นหน้าประวัติของโรงเรียนนะครับ ก็คลิกหน้าประวัติหน่วยงาน ตัวนี้ผมอ้างอิงมาจาก ใน อีมิดของโรงเรียนนะครับถ้ายังไม่มีเป็นไรครับข้อมูลนักเรียนนะครับ ข้อมูลนักเรียน ผมก็ copy ข้อมูลนักเรียนเนาะ นะครับ เราก็จะทำการสร้างหน้าใหม่นะครับ มาที่สร้างใหม่ เลื่อนมาที่หน้าคลิกขวาเปิดลิงก์ในแท็บใหม่นะครับ ส่วนนี้นะครับก็จะสร้างเป็นข้อมูลนักเรียนนะครับ ข้อมูล นะครับ นักเรียน ก็ ลากครับ ลากนะครับลากจากล่างขึ้นบนหรือบนลงล่างก็ได้นะครับคุณครูครับ ลากครับ ก็ copy นะครับ มาวางตึงนะครับ พอมาวางเสร็จปุ๊บในที่นี้นะครับคุณครูมาดูก่อนนะครับในหน้าของข้อมูลนักเรียน ตัวอนุบาล1เราไม่มีนะครับเราก็มาคลิกตัวแถวอนุบาล1นะครับแล้วก็มากดสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับแก้ไขตาราง ลบแถวครับข้อมูลอนุบาล1ก็จะหายไปนะครับ ทีนี้บางโรงเรียนนะครับไม่มีมัธยมนะครับไม่มี ระดับปวชนะครับเราก็จะทำการลบนะครับคลิก ลบแถวนะครับคลิกลบไปเรื่อยๆนะครับ ข้อมูลไหนที่เราไม่มีเราก็ลบได้นะครับ โอเคนะครับเรามีข้อมูลเท่านี้เราก็กดกำหนดเวลา กดตารางเวลานะครับแล้วทีนี้ก็มาหน้าข้อมูลของเรานะครับ ข้อมูลนักเรียนยังไม่ขึ้นใช่ไหมครับคุณครูกด refresh หรือ reload ดูนะครับ ปึ๊บ ข้อมูลนักเรียนมาแล้วคุณครูก็ทำเหมือนเดิมครับติ๊ก เพิ่มลงเมนู นะครับแล้วเอาข้อมูลนักเรียนนี่ลากขึ้นไปให้มันอยู่ในส่วนของหัวข้อของเกี่ยวกับโรงเรียนนะครับแล้วก็กดบันทึกเมนู นะครับคุณครูก็ลองมองกด ที่หน้าประมวลผลของคุณครูดูนะครับว่าข้อมูลนักเรียนขึ้นไหมคลิกดูนะครับตึง ข้อมูลนักเรียนก็มาแล้วนะครับ ในการสร้าง ลิงก์เมนูภายในนะครับก็คือ1ครับคุณครูจะต้องสร้างหน้าเพื่อรองรับลิงก์เมนูภายในเนาะต่อไปครับลิงก์ภายนอกลิงก์ภายนอกของผมสมมติ ศรีสะเกษเขต1นะครับ ผมจะลิงก์นะครับจากหน้าเว็บของโรงเรียนเราเนี่ยนะครับไปยังภายนอกเนาะ วิธีการสร้างครับคุณครูก็มาตรงนี้นะครับจะไม่เหมือนการสร้างลิงก์เมนูภายใน ตัวนี้เราจะมาที่ปรับแต่งลิงก์ครับคลิกปรับแต่งลิงก์ URL นะครับคุณครูก็ไปเอา ลิงก์ URL ของศรีสะเกษเขต1นะครับ มาวางนะครับ หลังจากนั้นลิงก์ข้อความคุณครูก็ตั้งเป็นสพป นะครับสพป ศรีสะเกษนะครับ เมื่อเพิ่มลงเมนูเสร็จปุ๊บมันก็จะมาอยู่ข้างล่างของ เมนูที่เราสร้างไว้คุณครูก็ทำการเลื่อนนะครับเลื่อน ให้มันมาอยู่ในเยื้องของลิงก์ภายนอกเนาะเพราะตัวนี้เราจะเชื่อมโยงลิงก์ไปยังภายนอก คุณครูก็กดบันทึกดูนะครับ เมื่อบันทึกเสร็จครับมาหน้าประมวลผลนะครับมาหน้าประมวลผลนะครับ มาดูที่ลิงก์ภายนอกนะครับทีนี้เราจะลิงก์ไปยังเว็บเขตนะครับก็ลิงก์ไปนะครับก็โผล่มาหน้าเว็บเขตแล้วครับ นะครับคลิปนี้ก็ขอนำเสนอการสร้างลิงก์เมนูภายในและลิงก์ไปยังภายนอกนะครับขออนุญาตจบการนำเสนอเท่านี้ครับสวัสดีครับ